สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวัน Thanksgiving ที่สหรัฐอเมริกานะคะก็คือเป็นวันขอบคุณพระเจ้านั่นเองวันนี้ครอบครัวเราก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ Happy Thanksgiving ครับเดี๋ยววันนี้จะมาเป็นบรรยากาศในบ้านเรานะคะตลอดทั้งวันเนาะว่าเราทำอะไรกินกันบ้างนะคะแล้วก็เราทำอะไรบ้างในวัน Thanksgiving นะคะ a oh. me just make a little bit thenYeah yeah, yeah doesn't need to be a lotOkayYou think this will be enough though มัชปะ p o t a ม o ชปะเตโรและ then i'm gonna make เดลวอไข่เดลวอไข is a m s t yeah you gotta do เ u b l อ egg. แม่ของลูกเคยสอนไว้นะคะ mm hmm. ก็คือเป็น side dish ง่ายๆที่เราสามารถทำได้วันนี้พ่อของลูกทำไก่งวงมานะคะตอนนี้คือเราอุ่นไว้นะก็คือสุกแล้วนะคะตัวใหญ่มากเลยอันนี้กินสามคนนะ <laughs> มีมีดปอ,อกนะคะเหมือนบ้านเราเคยมีอยู่อันนึงนะแต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอจะหั่นคณะนะคะเตรียมพันทำผัดซีอิ้วด้วยเนาะจริงๆแล้วก็คือไม่ได้ไปกับอะไระที่เราทานในวัน Thanksgiving นะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่พ่อลูกอยากกินเนาะ แล้ววันนี้เราจะสอนแกนะคะว่าทํำยังไงเนาะขนาดบใบใหญ่มากเลยตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงนะคะเราคิดว่าเราได้จะได้ทานข้าวกันประมาณห้าโมงเนาะก็คือมีเวลาอีกประมาณ3ามชั่วโมงนะคะโอเคอันนี้จะเป็นผักทำผัดซีอิ๊วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำดิฟนะคะ อันนี้ก็คือแกล้หิวนะคะใครอยากกินก็ม,มาหยิบได้ know o it. It's a Yeah I Just uh use the fork stick into the skin Yup. if you can stick through it easy so it's done Then you know the excitement <laughs> อันนี้เป็น ic, ออแกนิกสตรอเบอรี่นะคะหอมมากเลยกำลังจะทำฟรุตสลัดนะคะ,ะวันนี้จะใช้กรี์ก็คือองุ่นนะคะสตรอเบอรี่และเดี๋ยวเราจะหั่นแอปเปิ้ลใส่ด้วยนะคะเม็กซิกันเทเบิลครีมนมสดนะคะคาร์เนชั่นเนาะและอย่างที่3ามก็คือ นมข้นหวานนะคะเราจะใส่วันานิลาเอ็กซ์ตรักเข้าไปนิดนึงนะคะอันนี้แล้วแต่เลยเนาะความชอบเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ For China. That's like way hope by duena. Ooh, fruit salad. What? No, I'm not mixed it yet. Oh, you got Mexican cream for that? David mm -hmm. <It. S 2> but s <S หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ๋ต่เราจะแช่เย็นไว้นะคะก็คือมันจะอร่อยขึ้นมาอีกนิดนึงนะ บงคนเขาบอกว่าต้องใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะเวลาต้มไข่แล้วก็คือเปลือกมันจะแกะออกง่ายขึ้นนะคะแต่คือเราก็ยังไม่ทันลองนะตอนนี้ก็คือมันสุกแล้วนะคะสุกว่าแกะยากนิดนึงนะเนี่ยโอ้ยสกิลภูมใจ เดี๋ยวเราจะทํามันบดนะคะต้มมันจนสุกเนาะเราจะใช้ประมาณ4ช้อนโต๊ะก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ That make every day. Happy Thanksgiving to every last one of you. Happy New Year. This past Saturday and Sunday, your help raised much needed funds for Feeding America. Because of all... That's hella good. i <laughs> oh, my already a pie. I'm going to make a new pie. <right>? <laughs> <laughs> perfect. Perfect, yeah. right? yeah. Getting Debut against Dak Prescott, who himself, by the way, is returning to the college stage. That after missing last year's Eagles and Panthers, all hoping to make runs. Very nice. Nobody, I banged on the neck. We talked in Kaidang. Clock. I heard CBS with the charges at the Broncos, and when Justin Herbert plays <laughs> like <laughs> he played against the Pittsburgh Stewards, he is <laughs> virtually on the right that to show some luck. ใส่มาอยองนี้ไปนิดนึงนะคะอันนี้เป็นเรียกว่าเม c ร e ควิปนะคะ <Okay. S 1> ก็คือใช้ใส่อะไรก็อร่อยนะ <Okay. S 1> เขาก็เลยเรียกว่าเป็น m เม c ร e คครีมนะคะเขาก็ใส่วัสตารดไปนิดนึงนะคะ What you know must be proud, and, you know, when you talk about this defense, talking about the Dow the start of the coordinator, Dan This guy is about taking a defense that so was a third last top-ten defense. He Saturday, while you watch the game we're watching <laughs> <laughs> the trip วันเดวเวอเองเราจะใส่ผงปาปริก้านะคะไปนิดนึงเพื่อความสวยงามที่จริงเขาแน่จะเรียกมันว่าแองโจลเอ็ก์มากกว่านะไม่แน่ใจว่าทำไมเขาเรียกว่าเดว i l อเอ็กเพราะว่ามันอร่อยนะคะเกินกว่าที่จะมาจากเขาเรียกว่ามันน่าจะเป็นฝ่ายดีมากกว่าฝ่ายร้ายไงก็คือไม่เข้าใจนะว่าทำไมเึงเรียกว่าเดว i l อเอ็ก because i feel like this thing it's right. from heaven <laughs> But it tastes so good yeah is <laughs> <laughs> Run it again! That's an extra half a second that's the gap the There you goal. go! Was gap okay. That was in that way. A quick hit and Oh seconds. come on, Dick! Yeah, yeah the Raiders are ready to tee off and wow. Most of his life. 20 years. Great decision. Played off on of that drive by Raiders. Raiders are monsters. First two bounties this year. Oh. I'm offering you the opportunity to become a Kingsman agent. But I like can spark your thoughts. TV screen. Hit your TV together. And by process. Look, with a look at that. Look at that turkey. Turkey, turkey leg. Good man. Mm -hmm. Almost pulled it off. ีกับข้าวอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทําก็คือผัดซีอิวนะคะเดี๋ยวจะรอให้พ่อของลุกมาทำเพราะว่าตอนนี้กําลังซ่อมรถอยู่ตอนนี้ก็ชิลไปนะคะอร่อยอร่อยเยอร่อยมาคอร่อยมาค้ะอร่อยมาค our cooking skill. Well, okay. You grab the spoon. A spoon. A spoon. A spoon. Okay. The uh, clean one. <laughs> right oh, okay. All right. You're gonna try it. Okay. What do I do? Oh, I'm gonna try it. Yep. Okay. See if it it's missing something. Then I'll try to. <laughs> it's so good. Mm. Travel. you have no idea how delicious this is guys mm. dad you should be proud i'm proud your first time making pasta you thank you so much for this food thank you for uh, thanksgiving and just thankfulness hey. that's the best part turkey leg there you go! There you go. Birdie awesome. Lake! <laughs> oh Yay <Yeah. laughs> oh. If you're gonna give some remember, uh it's it really good. Yeah. Oh, when it's bad. Really? I mean it's not really, really? Bad. it's not great. Really? Oh, I don't know the I don't know the end, but oh. I know. Yeah. Yeah. เสร็จไปแล้วนะคะบรรยากาศการาทำกับข้าววัน Thanksgiving เนาะแล้วก็ตอนนี้ประมาณ6กโมงครึ่งนะคะก็คือครอ,อบครัวเราก็คือเริ่มทานข้าวกันแล้วแต่ว่าที่ทำมาทั้งวันนะคือ <laughs> ไม่กินนะคะเมินว่าเรามีน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะพี่ที่ทำงานาเมื่อวานทำมาไว้ให้นะคะข้าวมันไก่ง้ อ,อันนี้ก็คือเป็นกับข้าววันแฮปปี้เทนกิ่งของเรานะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะคะ